สีเนื้อดิบครับสีนี้ สุดยอด
อันนี้เอาเลยไหมพี่
ครับน้ำนี้นะ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวกระทิงครับ วันนี้ผมมาเข้าสวนนะ ก็มาตัดทุเรียนครับ วันนี้เราเข้าสวนมาตัดทุเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้ มีของแก่ไม่เยอะ แต่ก็มีอยู่นะ พอให้ได้ชมครับ เจาะเช็คเนื้อลูกเล็กอยู่ข้างบน สีเป็นไงบ้างลูกเล็ก สีไม่ดี อย่างว่าละครับ ช่วงนี้ทุเรียนแก่มันหายาก มันต้องมาถอดหัวดอกครับ มาเลือกเอาตัวที่มันดอกบานก่อน ตัวที่มันแก่กว่า มันก็จะมีอยู่ต้นละไม่กี่ลูกครับ ประมาณสัก 2-3 ลูกต่อต้น ไล่เก็บไปหลายๆต้นเอา อาจจะได้แค่นิดๆหน่อยๆครับ สวนหนึ่งประมาณสัก 200-300 โลนี่ อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ <laughs> ถ้าสวนใหญ่ ถ้าสวนเล็กก็จะไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่ครับ ทรงประมาณนี้ ทรงสวย แต่ก็ต้องเลือกตัดเอาครับ ตอนนี้เอาลงมาได้เกือบๆเข่งแล้วครับ เนี่ยนะ เลือกเอาเฉพาะหนามที่แก่ๆ ถอดหัวดอกลงมา หนามประมาณนี้ โอ้โห ต้นทุเรียนก็เปียกนะครับ ฝนเพิ่งจะตกไปเมื่อคืน
ลื่นปื๊ดเลยอ่ะ
ลื่นๆเลย มันมีตะไคร่น้ำด้วยครับเนี่ย พวกมือมีดนี่คือต้องเก่งแค่ไหนครับ ปีนต้นไม้ก็ต้องเก่งด้วย แล้วก็ต้องดูหนามทุเรียนเก่งด้วย จังหวะนี้แค่ดูหนามก็ไม่ได้ครับ ต้องเคาะฟังเสียงทุกลูกเลยบนต้น เราจะไม่ให้พลาดนะ เคาะแล้วเคาะอีก ลงมาแล้ว
จะสุกแล้ว
เนี่ยมีลูกใกล้จะสุกด้วย ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเคาะอยู่บนต้นไหมนะ ถ่ายตามทุเรียนไม่ทัน <laughs> ลูกนี้ที่ว่าเสียงหลวม ดูหนามเขา หนามตกกะแล้วนะครับ ผิวคนแก่ มันจะมีกะดำๆ เริ่มขึ้นเป็นผดครับ เป็นผดเป็นผื่น จะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ เหมือนผิวคนแก่ที่มันไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยเนียนนะครับ ถ่ายไม่ทันครับ กล้องมันแพนไม่ทัน นี่ได้แล้ว เขาทำงานกัน2คนนะ เรานี่คือมาถ่ายทำครับ ไม่ได้มาทำงาน <laughs> มาสร้างภาพ อามน้ำหนักเท่าไหร่นะคนตัดอะ
ตอนนี้น่าจะเหลือ53 54มั้ง
53 54นะ น้ำหนักคนขึ้นตัดทุเรียน ถ้าเป็นผมล่ะ กิ่งจะหักไหมเนี่ย น้ำหนักเกือบจะ80แล้ว
โอ้ขึ้นตัดทีดิ
ได้
ลูกเนี่ย
และเราก็น้ำหนักเยอะๆด้วยนะ ให้มาเหยียบเข่งแบบเนี้ย <laughs> ขอฟังเสียงหน่อยนะ โอ้โห เสียงลั่นๆ มันต้องจับสองมือไหมเนี่ย มองไม่เห็นเลย อือหือ อย่างน้อยเราก็ได้ตัดทุเรียนเองนะครับ นะครับ ลูกนี้ผมตัดเองกับมือ ได้ขี้โม้ได้นะ เพราะว่าเราตัดจริงๆครับ ลูกเดียว <laughs> ทั้งสวนเราตัดเองลูกเดียวครับ ที่เหลือก็ปล่อยมืออาชีพเขาทำกัน ไล่เคาะฟังเสียงทุกลูกครับ เช็คหนามเปรียบเทียบหนาม เนี่ย แต่ว่าลูกนี้เสียงเพราะจริง ในสวนก็ยังมีเยอะนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้แก่หมดทุกต้น แก่เป็นบางต้นเองสวนนี้ ได้แค่ 2-3 ต้นครับ คิดว่านะ แต่ละต้นที่คิดว่าแก่ก็ตัดลงได้ไม่หมดครับ ลงได้แค่ต้นละนิดต้นละหน่อย อย่างเช่นอันนี้ก็ยังอีกครับ อีกหลายวันเลย ยังไม่แก่ เดี๋ยวมาดูเนี่ยบนต้นนะครับ กำลังไล่เคาะไล่หนาม เอาลงเฉพาะหนามที่คิดว่าจัดๆที่สุดครับ ของแต่ละต้นนะ แต่ต้นนี้ลูกค่อนข้างดกนะครับ ได้ลูกเยอะมากเลย อันนี้ขึ้นต้นใหม่แล้วครับ ต้นเมื่อกี้ได้ลูกเดียว ก็บอกแล้วถอดหัวดอก <laughs> ขึ้นมาถอดแค่ต้นละไม่กี่ลูกครับ
ดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าของสวนครับ เดินตามไปดูครับ พี่เจ้าของสวนพาไปชี้นะ ต้นไหนที่มันดอกบานก่อน ก็มาดูมาเช็คกันอีกทีหนึ่ง มาเคาะฟังเสียง ต้นไหนตัดได้ก็ตัดครับ อันไหนเอาลงไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
ปีนี้รัดอ่อนเลยเนื้อไม่ค่อย work เท่าไหร่
เจาะอีกแล้ว
โห
เหลือง
ต้องตัดให้เขาจริงๆเหลืองอลามเลย
เหลืองก็ มาบอกว่าตัวนี้มันก่อนอยู่ดิ
<laughs> บอกแล้วไม่เชื่อเจ้าของสวนจะเชื่อใคร
เออ
เจ้าของสวนรู้ดีต้นไหนดอกบานก่อน
หืม
เป็นไงไม่ได้เรื่อง
รูด
เออก็บอกแล้ว โอ้อันนี้เข้มปึ๊กเลย
สีอย่างสวย
โอ้สวยงามเลยนี่
ครับ ก็ยังเลือกมาเหมือนเดิมครับลูกไหนยังไม่แก่ก็เอาไว้เหมือนเดิม ยังไม่ได้เอาลงหมดนะครับ เจ้าของสวนใจดีครับอยากแขวนแก่แขวนไปเลย
แขวนได้เลยขายตลาดก็ได้
แขนจนร่วง
ขายให้
ส่วนนี้เราเน้นเอาไปขายคนไทยครับส่วนนี้ ไม่ไปจีนนะโหรูปทรง สวยๆทั้งนั้นเลย เนื้อนี้ ไปไหนดีใครอยากกินครับสกลนครนะอำเภอพรรณานิคมครับ
เอา
ดูลูกนี้อีกลูก
อันนี้ด้วยสองลูกนี้ด้วย
ให้เขาไปไหน ให้เขาไปด่าเอา ไม่ได้ให้เขาไปชมนะให้เขาไปด่า
เอ้าก่อนเสียงเพราะไหม
เสียงเพราะมาก แล้วลูกอย่างสวยเลย
ใช้ได้ไหมครับ
สวยภูเป่งมากเลย
โอเคครับ
เนื้อเดียวก็ให้ลูกเจาะเลยน่ะ
โอ้ย มีแต่ลูกงามๆกันเลยเนาะ
สวนทุเรียนพี่เขาสวยนะครับ ต้นสวยใบสวย ทำทุเรียนได้ดีมากเลย ลูกก็สวยด้วย เจ้าเนื้อแทบทุกต้นครับ
อร่อยหวาน
โอเค
ใครไม่ได้กินของดี
น่าจะเป็นต้นสุดท้ายแล้ววันนี้
ต้องอยู่สวนนี้แหละ
เดี๋ยวขึ้นไปเช็คน่าจะได้ลูกหนึ่งครับพี่เขาบอกนะ ไปเช็คกันอีกทีหนึ่งไม่เช็คแล้วครับตัดเลย
จะแฝนไว้ให้ก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนด่า
<laughs>
จะล่วงแล้ว
ใหญ่ๆ แต่ว่าทรงจะไม่สวยเท่าไหร่นะแต่ว่าเนื้อโคตรแก่เลย
มีลูกเดียว มีลูกเดียวตัวนี้
ได้ลูกเดียวครับลูกเดียวจริงๆมาถ่ายดูบนต้นครับเนี่ยนะ ทรงสวยมากมีแต่ลูกกลมๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเสร็จเราครับส่วนนี้จองละ
ยังอ่ะ
โหยมีแต่โดกๆทั้งนั้นเลยแต่ละต้น
ประมาณพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยพี่
ทรงก็สวยครับเปลือกบางๆเจ้าของสวนก็ใจดีนะบอกแขวนได้แขวนแก่ได้เลยเต็มที่
รอบแรก
ได้ครับสวนนี้สบายสบายคนไทยได้กินของดีครับ
เน้นทำส่งคนไทยกินครับเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงไว้ก่อนนะ จองไว้ครับ เสร็จแล้วแน่ส่วนนี้ มีแต่สวยๆ วันนี้ตัดได้4เข่งนะ ก็ไม่น่าจะถึง200โลเต็มหรอกครับ แต่ใส่มาได้4เข่ง ทุเรียนเบาหมดละ
กินเนื้อ
เรียบร้อยครับของขึ้นรถละน้ำหนักทั้งหมดก็150กิโลนะครับ
นะ
ได้ไม่เยอะ ได้แค่นี้เอง โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันที่จังหวัดสกลนครนะอำเภอพันนานะครับถ้าใครอยากจะกินใครอยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้ครับ